เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอแม่สอด จัดพิธีเปิดโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพสตรี และฝึกอาชีพอำเภอแม่สอดค่ะ
ณ ที่ทำการชุมชนมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายไกรสรกิจการรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด นายกรกิจกรัญญะพัฒนพงศ์เลขานุการนายกเทศมนตรีร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอแม่สอด จัดพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพสตรีและฝึกอาชีพอำเภอแม่สอด โดยมีนายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลนายอำเภอเมืองตากรักษาการนายอำเภอแม่สอด เป็นประธานในการเปิดโครงการพร้อมด้วยทีมงานพัฒนาสตรีตำบลแม่สอดดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพสตรีและฝึกอาชีพ เทศบาลนครแม่สอด ในการทำสบู่หอมให้แก่สตรี ในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ในการนี้รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พร้อมให้กำลังใจในการจัดโครงการให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พร้อมทั้งสามารถต่อยอดโครงการในการจัดจำหน่ายต่อไปได้อีกด้วย